บทที่234ฮัวอีห้าวได้รับความสนใจอย่างมาก หลังจากฟังคำพูดของจางเล่อเสวียนแล้วผู้เฒ่าเสวียนก็พูดโดยไม่ลังเล ไม่คุณไม่เห็นสัญญาณที่เจ้าตัวเล็กส่งมาเหรอสีเขียวหมายถึงความสำเร็จ สีแดงหมายถึงอันตรายคุณควรซ่อนตัวนอกเมืองสักพัก รอก่อนจนกระทั่งรุ่งสางแล้วกลับไปซ่อนตัวที่ชานเมืองด้านตะวันตก และเตรียมรับเขาหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเขาในการแข่งขัน นี่คือสิ่งที่เขาเหตุผลสำคัญว่าทำไมเขาถึงยอมจากไปกับตู้ตู่ปู้สือและคนอื่นๆนั่นคืออนาคต จางเล่อเสวียนก็มีความกังวลเล็กน้อยและพูดว่าแล้วเป้ยเป้ยล่ะ เขายังอยู่ที่โรงแรมแล้วฉันจะไปหาเขาไหม ผู้เฒ่าเสวียนถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่าเล่อเสวียนคุณกังวลมากจนคุณสับสน คุณคิดว่าด้วยจิตใจที่พิถีพิถันของอีเห้าเขาจะไม่ดูแลเป้ยเป้ยหรือไม่ แม้ว่าสัญญาณที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาจะเป็นสัญญาณที่อันตราย แต่พวกเขาเพิ่งออกมาจากที่นั่นยิ่งกว่านั้นเขาจะยังคงเข้าร่วมการแข่งขันต่อไป แม้ว่าจะมีอันตรายใดๆในเมือง มันจะปรากฏขึ้นหลังจากสถานการณ์ที่นั่นจบลงแล้วเท่านั้นมีคนไปรับเป้ยเป้ย จางเล่อเสวียนกัดริมฝีปากหลางของเธอเบาๆเธอไม่สนใจและวุ่นวายหรือแม้ว่าผู้ชายคนนั้น เขามองผู้เฒ่าสวียนด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟผู้อาวุโสฉันยังกังวลอยู่ฉัน ผู้เฒ่าเสวียนพูดอย่างช่วยไม่ได้เอาล่ะไปเถอะระวังด้วย ฉันเกรงว่าจะมีการบังคับใช้กฎอัยการศึกในเมืองในไม่ช้า หลังจากพบเป้ยเป้ยแล้วให้พาเขาออกจากเมืองโดยเร็วที่สุดแล้วไปพบเราในเขตชานเมืองด้านตะวันตก ใช่ก่อนที่เขาจะพูดจบจางเล่อเสวียนก็บินออกไปและหายตัวไปในทันที ผู้เฒ่าเสวียนไม่ได้กังวลเรื่องความปลอดภัยของเธอมากนัก ความแข็งแกร่งของจางเล่อเสวียนสามารถทำให้เธอมีพลังในการต่อสู้ แม้ว่าเธอจะเผชิญหน้ากับราชินนามพรหมยุทธ์ก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เธอยังเป็นผู้นำของหนึ่งในสองทีมสุดท้ายในการแข่งขัน เธอเข้าไปในเมืองโดยไม่สวมหน้ากากซึ่งทำให้จัดการสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น ชานเมืองทางตะวันตก ในที่สุดคิ้วที่ขมวดของเยี่ยอี้หลินก็ผ่อนคลายลง คนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นสีสันที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบนท้องฟ้าเหนือหมิงตู้ คนเข้มแข็งอย่างเขาจะไม่เห็นมันได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อดั้งเดิมของเขาคือดวงดาว ดังนั้นเขาจึงมีความอ่อนไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมากที่สุด ในที่สุดมันก็เงียบลงตรงนั้นดูเหมือนว่าฝ่าบาทจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ เยี่ยอี้หลินเป็นผู้สนับสนุนสวีเทียนหรันและเขาเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมหลักเมื่อพระราชวัง ได้รับการออกแบบแน่นอนว่าเขาตระหนักดีถึงความสามารถในการป้องกันของพระราชวัง เขามีความมั่นใจในตนเองอย่างแท้จริง แม้ว่าระดับ 99 จะขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือพระราชวัง แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้เขาพอใจเมื่อเผชิญกับพลังป้องกันที่ระเบิดออกมาเต็มที่ ป้อมปราการทางฝั่งพระราชวังไม่ได้เปิดใช้งาน ซึ่งหมายความว่าศัตรูไม่คุ้มที่จะโจมตีด้วยป้อมปราการอีกต่อไปแม้ว่าคู่ต่อสู้จะอยู่ในอากาศ แต่เมื่อปืนใหญ่วิญญาณระดับ 8 และ 9 จำนวนมากปรากฏขึ้นในวังและทิ้งระเบิดบนท้องฟ้า การเคลื่อนไหวก็จะยิ่งใหญ่เกินไปอาจทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนได้ การเงียบในเวลานี้หมายความได้ว่าเรื่องได้รับการแก้ไขแล้วเท่านั้น สิ่งต่างๆในหมิงตูโล่งใจแต่เย่อี้หลินกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับการแข่งขัน ณ จุดนี้ของเกม ตารางการแข่งขันก็ผ่านไปได้ครึ่งทางแล้ว แต่เด็กคนนั้นชื่อถังวู่ยังไม่ได้เริ่มสร้างวงเวทหลักด้วยซ้ำ การเคลื่อนไหวของเขาช้าลงเล็กน้อยราวกับว่าเขาเหนื่อยเล็กน้อย แต่เขายังคงสร้างส่วนที่ละเอียดอ่อนต่างๆ เย่อี้หลินก็สังเกตเขาอย่างระมัดระวังอยู่พักหนึ่งและส่วนเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกสดชื่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สปริงข้อต่อทางกลและอื่นๆสิ่งเหล่านี้ล้วนมอบแรงบันดาลใจให้กับเขามากมาย และเมื่อดูจากรูปร่างหน้าตาของชายหนุ่มก็เห็นได้ชัดว่าเขาคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามไม่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เขาทำจะงดงามเพียงใด คู่มือวิญญาณยังคงต้องใช้วงเวทหลักเพื่อเปิดใช้งาน ในฐานะผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณระดับ 9 เย่อี้หลินได้เห็นความตั้งใจบางอย่างของฮัวอี้เฮาตามธรรมชาติหลังจากสังเกตเขามาเป็นเวลานาน ชายหนุ่มคนนี้ต้องการใช้อุปกรณ์กลไกพิเศษบางอย่างเพื่อแทนที่ส่วนหนึ่งของวงกลมเวทมนต์หลัก นั่นเป็นกรณีที่แน่นอนอย่างไรก็ตามถึงกระนั้นก็ตาม จำนวนแกนหลักที่จำเป็นสำหรับคู่มือวิญญาณมนุษย์นี้ยังคงมีขนาดใหญ่มาก ตารางงานผ่านไปแล้วครึ่งทางแล้วและเขายังไม่เริ่มการผลิตเลย เย่อี้หลินชอบชายหนุ่มคนนี้มากโดยพิจารณาจากความเร็วความมั่นคง และทักษะในการสร้างการนำทางวิญญาณโดยเฉพาะนี่คือชายหนุ่มที่มีความพิการ ด้วยร่างกายที่พิการและความตั้งใจอันแรงกล้าเย่อี้หลินยิ่งถูกล่อลวงให้รับสิทธิ์มากขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าฮัวอี้เฮาเรียนกับใครก็ตามแต่ในโลกของผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณ ตัวเขาเองก็มีรูปร่างเหมือนภูเขาโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่กลัวว่าฮัวอี้เฮาจะไม่ต้องการเป็นลูกศิษย์ของเขา เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับชายหนุ่มคนนี้อาจกล่าวได้ว่าในระดับของเขา เขาจะถูกกำจัดเพราะเขาไม่สามารถนำทางจิตวิญญาณของเขาได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันเย่อี้หลินก็รู้สึกเสียใจหลังจากเห็นเบาะแสเพราะเขาไม่ได้สนใจฮัวอี้เฮามากนักในตอนแรก ดังนั้นเขาจึงมองเห็นเพียงส่วนหนึ่งของกลไกอันชาญฉลาดที่สร้างโดยฮัวอี้เฮา ฮัวอี้เฮามีไหวพริบมากเขาแค่สร้างชิ้นส่วนต่างๆจากนั้นชิ้นส่วนเหล่านี้ก็จะถูกวางแบบสุ่ม ด้วยระดับพลังจิตเท่านั้นที่เขาสามารถหลีกเลี่ยงความสับสนวุ่นวายได้เลย การต่อทั้งหมด รวมถึงการต่อเชิงกลทุกชนิดจะเสร็จสิ้นในตอนท้าย เขาไม่ใช่เด็กเจ้าปัญหาจริงๆเมื่อไหร่ที่เขาจะเริ่มสร้างแกนเวทมนต์ได้ เขาคงทำเทคนิคมากเกินไปชิ้นส่วนทั้งหมดกว่า200ชิ้นนี้สามารถต่อเข้ากับคู่มือวิญญาณมนุษย์ได้จริงหรือทริปวันนี้ใช่เลยหวังว่าหนุ่มคนนี้จะทำให้ผมได้เห็นปาฏิหาริย์ เยี่ยอี้หลินยังยืนขึ้นในเวลานี้เพื่อสังเกตดูฮัวอีเฮาผู้นำทางวิญญาณได้ดีขึ้น เขาไม่ใช่คนเดียวที่ให้ความสนใจฮัวอีเฮา ภายใต้เวทีการแข่งขันรองผู้นำของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่งอย่างสงบในพื้นที่พักผ่อน ดูเหมือนเขาจะไม่รู้เกี่ยวกับเสียงรบกวนที่มาจากเมืองหมิงตู้ไม่ขยับเลย เมื่อฟังความเงียบตรงนั้นเขาก็สูดจมูกเบาๆซึ่งดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความรังเกียจ มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของหนานกงวาน ดูเหมือนว่าบางคนจะล้มเหลวไปแล้วหากพวกเขาเลือกฝั่งตะวันตกก็ปล่อยพวกเขาไป เกมที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นสำคัญมาก แต่ก็ไม่ต้องการรองผู้นำและผู้อาวุโสทั้งสี่ของพวกเขาในการต่อสู้ พวกเขาอยู่ที่นี่เพียงเพื่อสร้างความประทับใจให้กับปรมาจารย์วิญญาณเหล่านั้นที่วางแผนจะแยกตัวออกมา การป้องกันทางทิศตะวันตกด้วย เพียงแต่ว่าการป้องกันค่อนข้างอ่อนแอ ตราบใดที่พวกเขาบุกออกมาจากที่นี่ภารกิจพื้นฐานของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเสร็จสมบูรณ์ หน้าผากของฮัวอีเฮาเริ่มมีเหงื่อออกเล็กน้อย ผลข้างเคียงของการอยู่ห่างจากร่างกายฝ่ายวิญญาณที่แยกจากกันนานเกินไปก็เริ่มปรากฏให้เห็นในที่สุด จิตวิญญาณและพลังจิตแยกจากกันแต่ต้องเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับจิตใจ เมื่อเวลาผ่านไปการเชื่อมต่อนี้จะลดลงเมื่อการเชื่อมต่อขาดหาย ส่วนที่แยกจากกันจะไม่กลับมาอีก มันจะสลายไประหว่างสวรรค์และโลกโดยตรง แม้ว่าหนอนไหมน้ำแข็งจะพูดแบบนี้แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเขย่าหลักฐานของฮัวอีเฮา แต่ถ้าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงฮัวอีเฮาจะต้องถูกโจมตีอย่างหนักอย่างแน่นอน และเกมที่อยู่ตรงหน้าเขาย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะจบโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามบางเรื่องก็ไม่สามารถเร่งรีบได้หลายๆอย่างต้องจัดพอสมควร การผลิตชิ้นส่วนใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว ฮัวอีเฮาได้เริ่มเตรียมโลหะหายากหลายชนิดสำหรับสร้างวงเวทหลักแล้ว อย่างไรก็ตามในสภาพจิตใจที่อ่อนแอในปัจจุบันของเขา ไม่มีทางที่เขาจะเริ่มแกะสลักแกนหลักได้สิ่งที่เราทำได้คือรอ นี่คือระหว่างเกม ถ้าเขาหยุดขยับมือมันจะทำให้เกิดความสงสัยอย่างแน่นอน ในกลุ่มผู้ชมรองผู้นำและผู้อาวุโสทั้งสี่ของคริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์มองดูสถานการณ์บนเวที พวกเขาทั้งหมดมีบรรดาศักดิ์เป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย เมื่อพวกเขาพบว่ามีบางอย่างผิดปกติจากฝ่ายพวกเขาไม่มีใครเดาได้ว่าพวกเขาจะโต้ตอบอย่างไร หากเขาและพี่ชายคนที่สองของเขาถูกโจมตี จากนั้นพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหลบหนีไปยังกึ่งระนาบของอันเดต แต่ในกรณีนั้นร่างกายฝ่ายวิญญาณจะไม่สามารถกลับมาได้ และฮัวอีเฮาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจะต้องจัดการเรื่องต่อไปอย่างไร ได้เตรียมวัสดุทั้งหมดสำหรับการทำแกนกลางแล้ว ฮัวอีเฮาเลือกวัสดุที่ดีที่สุดที่เหมาะสมสำหรับการสร้างวงกลมเวทมนต์หลักเหล่านี้ โลหะหายากหลากสีสันจำนวน18ชิ้นถูกวางเรียงกันเป็นแถวตรงหน้าเขา ชิ้นส่วนที่ทำเสร็จแล้วก่อนหน้านี้ก็ล้มลงกับพื้น ใช่หลังจากที่ทำให้หลักการอาวุธที่ซ่อนอยู่ของนิกายถังง่ายขึ้นแล้ว ผลการวิจัยในปัจจุบันของฮัวอีห้าวและเซียนซือเหวิน แสดงให้เห็นว่าอุปกรณ์นำทางจิตวิญญาณของมนุษย์ที่ง่ายที่สุดต้องใช้วงเวทหลัก18เหล่านี้ ฮัวอีห้าวไม่กล้าหยุดชั่วคราว ในเวลานี้เขาทำได้เพียงใช้มีดแกะสลักเพื่อแกะสลักรูปร่างทั่วไปของโลหะหายากเหล่านี้งานละเอียดต้องรอ ในไม่ช้าเขาก็แกะสลักโลหะหายาก18ชิ้น หยุดไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้แล้วจริงๆนี่คือความคิดที่ฮัวอีเฮายืนกรานอยู่ในใจ เขาต้องไม่ปล่อยให้ใครเห็นข้อบกพร่องใดๆมิฉะนั้นจะเกิดปัญหา แม้ว่าร่างกายฝ่ายวิญญาณจะกลับมาในภายหลังก็ตาม สิ่งที่ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นเก่งที่สุดคือการจัดการกับวิญญาณทุกประเภท ไม่สามารถสร้างวงเวทหลักได้ฮัวอีเฮาจะทำอะไรได้อีก เราทำได้เพียงประกบนำทางวิญญาณมนุษย์ก่อนเท่านั้น เขาขยับมือไปที่พื้นและ7หรือ8ส่วนก็บินอยู่ตรงหน้าเขาในการต่ออย่างรวดเร็วของเขา ข้อต่อเล็กๆก็เสร็จสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว จากนั้นชิ้นส่วนอีกชุดหนึ่งก็ถูกดูดและต่อเข้าด้วยกัน กระบวนการเย็บนั้นง่ายกว่าการทำมากมีหลายส่วนที่อาจจะดูน่าตื่นตาสำหรับคนอื่น แต่ฮัวอีเฮาไม่จำเป็นต้องใช้สายตาในการมองเห็น เขาเพียงแค่อาศัยการควบคุมนกกระเรียนและการจับมังกรเพื่อดูดชิ้นส่วนอย่างต่อเนื่องเพื่อประกบกัน ทุกครั้งที่ชิ้นงานขนาดใหญ่เสร็จสมบูรณ์เขาจะวางมันลงบนโต๊ะการผลิตและจัดวาง หลังจากนั้นไม่นานชิ้นส่วนต่างๆก็ประกอบกันด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว เป็นเช่นนั้นนั่นเอง เยี่ยอี้หลินผู้ให้ความสนใจฮัวอีเฮาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในใจ เขากำลังเตรียมที่จะสร้างวงเวทหลักในที่สุดแม้ว่าวิธีนี้จะไม่คุ้มค่าที่จะสนับสนุนก็ตาม อย่างไรก็ตามกลไกอันวิจิตรงดงามเหล่านี้กลับสวยงามมากฉันแค่ไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไร หลังจากการแข่งขันจบลงฉันคงต้องคุยกับเจ้าตัวเล็กคนนี้อย่างจริงจัง ในที่สุดใบหน้าของฮัวอีเฮาก็เริ่มแสดงรอยยิ้ม การเคลื่อนไหวของมือของเขาเร็วขึ้นและเร็วขึ้น เครื่องจักรแต่ละเครื่องบนโต๊ะเริ่มถูกเขาต่อเชื่อมอีกครั้งรายละเอียดปลีกย่อยมากมาย แม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับ9ที่เป็นผู้ตัดสินยังรู้สึกตื่นตาตื่นใจเมื่อเห็นมัน แต่สายตาของพวกเขายังสูงมาก แม้ว่าฉันจะไม่ค่อยเข้าใจการใช้กลไกเหล่านี้ก็ตาม แต่จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ฮัวอีเฮาประกอบกลไกเหล่านี้จะเข้ากันได้อย่างลงตัว เมื่อมองโดยรวมรูปร่างที่เพรียวบางก็เริ่มปรากฏให้เห็น ในสายตาของปรมาจารย์วิญญาณความรู้สึกที่สมบูรณ์นั้นเป็นสิ่งสวยงามที่สุดคนดีถังวู่คนนี้เป็นอัจฉริยะในที่สุดชายชราอีกคนที่นั่งข้างเยี่ยอี้หลินก็อดไม่ได้ที่จะชมเชย ต้องรู้ว่ากรรมการทั้ง7คนอยู่บนเวทีการแข่งขัน หากเสียงดังเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อผู้เล่นในการแข่งขันได้ แต่กรรมการก็ยังอดไม่ได้ที่จะพูดออกไปจะเห็นได้ว่าฮัวอี่เฮ่าทำให้เขาตกใจขนาดไหน เยี่ยอี้หลินพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่าผู้เฒ่าหวังคุณสังเกตเห็นมันเหมือนกันหรือเปล่า ชายชราแซ่หวังพูดด้วยความโกรธเท่าเย่ฉันยังไม่ตาบอดฉันจะมองไม่เห็นได้อย่างไร แต่บอกได้ไหมว่าบริษัทไหนเก่งในเรื่องกลไกที่ซับซ้อนเช่นนี้ สิ่งที่เขาพูดที่นี่แน่นอนอันไหนหมายถึงนิกายปรมาจารย์วิญญาณ เยี่ยอี้หลินส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ใช่ว่ามีคนที่ใช้เครื่องนำทางวิญญาณช่วยด้วยเครื่องจักร แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นการใช้งานจำนวนมากเช่นนี้ แต่ฉันรู้สึกคลุมเครือนี่ชายหนุ่มมีแนวโน้มมากที่จะสร้างยุคใหม่สำหรับผู้นำทางวิญญาณ ดูเหมือนว่าเราทุกคนจะผิดมาก่อน ผู้เฒ่าหวังยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าอย่าทำให้มันชัดเจนนักได้ไหม ฉันแก่แล้วแต่ฉันทนการโจมตีนี้ไม่ไหว แม้ว่าเราจะรู้ว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินไปนั้นผิดตามอายุของเราเราก็ทำต่อไปได้เท่านั้น เยี่ยอี้หลินตะคอกอย่างเหยียดหยามและพูดว่านั่นสินะคุณเฒ่าฉันไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉันยังเด็กมากการมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก100 ปีก็ไม่ใช่ปัญหา ผู้เฒ่าหวังเงียบไปครู่หนึ่งและถอนหายใจเบาๆการไล่ตามอย่างไม่หยุดยั้งนี่คือช่องว่างระหว่างคุณและฉัน นี่เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมฉันถึงตามหลังคุณอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะคิดอย่างสูงในเรื่องนี้อย่างไร ชายหนุ่มรอก่อนหลังจากเกมนี้คุณต้องเรียกหาฉัน เมื่อคุณคุยเรื่องการรวมกันของอุปกรณ์และอุปกรณ์นำทางวิญญาณ ยังมีเราอยู่ถัดจากพวกเขา กรรมการอีกหลายคนอดไม่ได้ที่จะแสดงความคิดเห็น เยี่ยอี้หลินยกมือขวาขึ้นและโล่แสงกันเสียงก็ห่อหุ้มพวกเขาไว้ทั้งหมด เพื่อป้องกันไม่ให้การสนทนาของพวกเขาส่งผลกระทบต่อผู้เล่นที่กำลังแข่งขัน เจ้าคนแก่ไร้ยางอายก็เหมือนยุงเห็นเลือดแค่สังเกตก็นั่งลง แต่ไม่มีใครแข่งกับฉันได้ รู้ไหมคราวนี้ฉันใช้เงินไปมากมายแม้แต่การวิจัยและพัฒนาล่าสุด ก็เอาออกไปทั้งหมดเข็มศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราเยี่ยอี้หลินกล่าวอย่างดุเดือด สถานะของอีก6คนที่อยู่ในโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณนั้นเทียบไม่ได้กับของเขาจริงๆเมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งของเขาพวกเขาทั้งหมดก็ทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย ผู้เฒ่าหวังรีบคืนดีและกล่าวว่าโอเคโอเคเราเย่เราไม่เห็นความคิดเล็กๆน้อยๆของคุณเหรอ แค่อย่าปล้นคุณแต่คราวนี้ทุกคนค้นพบเรื่องนี้ด้วยกันแต่เราจำเป็นต้องดูและเรียนรู้ ด้วยกันและเราทุกคนสามารถทำวิจัยร่วมกันได้ พูดตามตรงกฎการแข่งขันที่กำหนดโดยกองกำลังใต้ดินหลักทั้งสามนั้นเป็นเพียงขยะ อาวุธนั้นเกี่ยวกับการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ มีเครื่องมือมากมายในปัจจุบันที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ ฉันคิดว่าถังวู่นี้เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องมือหุ่นซึ่งช่วยประหยัดแกนกลางได้มาก คว้าแชมป์ครั้งนี้ได้ยังไงก็ได้ตัดสินใจเข้าข้างเด็กคนนี้แล้วถ้าใครกล้าฆ่าเด็กคนนี้ที่หลังหลักก็ เยี่ยอี้หลินเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าคุณยังต้องการสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ดูท้องฟ้าสิ นั่นอะไรนะคุณเป็นมังสวิรัติ กรรมการอีกคนอดไม่ได้ที่จะพูดว่านี่ดูไม่ดีเลยกองกำลังใต้ดินทั้งสามได้จ่ายส่วยให้เรามากมาย ถ้าเราทำลายเกม เยี่ยอี้หลินจ้องมองเขาดูเหมือนว่าเขากำลังจะระเบิดออกทุกเมื่อ และส่งเสียงคำรามไร้สาระฉันขอถามคุณหน่อยลาวจาง เมื่อเทียบกับความก้าวหน้าของยุคสมัยของเครื่องมือแห่งวิญญาณ การแข่งขันเรื่องไร้สาระนี้สำคัญหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าผู้เฒ่าจางไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ดังนั้นเขาจึงสูญเสียแรงผลักดันและพูดว่าเอาละโอเคคุณเย่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ อย่างไรก็ตามมันจะดีกว่าที่จะไม่ไปไกลเกินไปยิ่งไปกว่านั้น หากสิ่งนี้เด็กหนุ่มสามารถสร้างคู่มือวิญญาณได้ถ้ายังไม่เสร็จ ฉันเกรงว่าเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันครั้งต่อไปได้ เยี่ยอี้หลินตะคอกอย่างเย็นชาไม่เป็นไรถ้าคุณไม่เข้าร่วมอย่างแย่ที่สุด ฉันจะทำชุดเข็มศักดิ์สิทธิ์แห่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และมอบให้เขาเป็นของขวัญในการประชุม การข่มขู่และชักจูงผู้เฒ่าหวังแอบสาปแช่งในใจเมื่อเห็นชายหนุ่มที่โดดเด่นคนนี้ ชายชราเยี่ยอี้หลินก็ไม่อยากจะเสียหน้าเลยด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการใช้กำลังบางอย่าง น่าเสียดายน่าเสียดายทำไมฉันไม่พบชายหนุ่มที่โดดเด่นเช่นนี้มาก่อน กรรมการหลายคนกำลังพูดคุยกันอย่างลับๆที่นี่ ในอีกด้านหนึ่งฮัวอีเฮาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวสั่นไปตามกระดูกสันหลังของเขา เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองโดยไม่รู้ตัวเขาก็บังเอิญเห็นผู้ตัดสินที่สวมโล่กันเสียงแยกต่างหากจ้องมองมาที่เขา มันแย่มันใหญ่เกินกว่าจะอวดได้นิดหน่อยทำไมมันจะดีกว่าถ้าให้วิญญาณนำทางก่อน ประกอบเปลือกจากนั้นจึงประกอบกลไกภายในเปลือกโดยตรง ลืมมันซะเพียงแค่เล่นกับพวกเขา รอยยิ้มขี้เล่นปรากฏขึ้นที่มุมปากของฮัวอีเฮาเขาเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วและจ้องมองไปที่ท้องฟ้าโดยตรง การแสดงออกทางสีหน้าของเขาเริ่มหมองคล้ำทันที กรรมการที่จ้องมองเขาอย่างตั้งใจต่างตกใจเมื่อเห็นสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับไหนปฏิกิริยาของเขาในเวลานี้ก็ยังเหมือนเดิม ตามสายตาของฮัวอีเฮาแล้วมองไปทางท้องฟ้า อย่างไรก็ตามพวกเขาค้นพบทันทีว่าทิศทางที่ฮัวอีเฮามองคือท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด ว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือเมื่อพวกเขามองไปทางอื่น แสงที่บิดเบี้ยวได้ส่องผ่านแผงป้องกันเสียงด้านนอกอย่างเงียบๆและทะลุผ่านอย่างเงียบๆจากด้านหลังศีรษะของฮัวอีเฮา คราวนี้ฮัวอีเฮาสั่นสะเทือนไปทั่วจริงๆเมื่อผู้ตัดสินคนเก่าหันกลับมามองหน้าเขาอีกครั้ง พวกเขาเห็นว่าฮัวอีเฮาดูเหมือนเขาจะรู้ตัวอะไรบางอย่างในทันใดเขารีบก้มศีรษะลงและเริ่มรวมพลังอีกครั้ง ผู้เฒ่าหวังชมว่าเจ้าตัวเล็กนี่น่ากลัวจริงๆฉันคิดว่าเขาเห็นอะไรบางอย่าง ปรากฏว่าเขาเจอปัญหาที่ยากแล้ว ด้วยพรสวรรค์ของเขาสิ่งที่จู่ๆก็คิดหรือเข้าใจได้คงจะดีไม่น้อย ดูสิเขากำลังเริ่มสร้างแกนเวทมนต์แล้วเฮมีดแกะสลักในมือของเขาสวยมาก ไม่ใช่เหรอในอีกด้านหนึ่งฮัวอีเฮาในที่สุดก็เริ่มสร้างวงเวทหลัก มีดแกะสลักในมือของเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดซึ่งเต็มไปด้วยสีเขียวและเต็มไปด้วยชีวิต ถูกต้องในขณะนั้นในที่สุดร่างวิญญาณที่แยกจากกันของฮัวอีเฮาก็กลับมาทันเวลาในที่สุด วิญญาณกลับคืนมาทันทีหลังจากหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียว ฮัวอีเฮาก็รู้สึกว่าสภาพจิตใจที่อ่อนแอก่อนหน้านี้ของเขากลับมาเป็นปกติทันทีและมีความรู้สึกระเหิด นี่มันวิเศษมากฮัวอีเฮาชื่นชมแอบอยู่ในใจ ในเวลาเดียวกันใบมีดนาฬิกาของสิ่งมีชีวิตที่กลับมาก็ถูกตีบนฝ่ามือของเขาแล้ว หลังจากที่ร่างกายฝ่ายวิญญาณพาผู้หญิงทั้ง3คนไปทำภารกิจให้สำเร็จ ฮัวอีเฮาก็พาพวกเธอไปทำงานที่ตามมาบางส่วนให้เสร็จ จากนั้นออกจากที่นั่นและออกมาร่วมกับสวีสารสือและเจียงหนานหนาน หากพวกเขาถูกขอให้ทรยศต่อโรงแรมหมิงเย่และพาเป้ยเป้ยไปยังชานเมืองด้านตะวันตก ฮัวอีเฮาก็แยกตัวออกจากทุกคนทันทีและรีบกลับมาพร้อมกับร่างวิญญาณของเขาโดยเร็วที่สุด สัญญาณก่อนหน้านี้ทั้งสองเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาออกจากโกดังใต้ดินเปิดตัวโดยหวังตงเอ๋อ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของฮัวอีเฮาเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะจริงๆและเป็นรอยยิ้มที่น่าพอใจอย่างยิ่ง การเก็บเกี่ยวในวันนี้ใหญ่เกินไปใหญ่เกินไปจริงๆคราวนี้อาณาจักรสุริยันจันทรามอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง และฉันก็ฝากของขวัญชิ้นใหญ่ให้พวกเขาด้วย ของประทานอันยิ่งใหญ่ทั้งสองนี้จะต้องเพียงพอที่จะชะลอไม่ให้เกิดสงครามรุกรานในระดับมาก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จิตใจของฮัวอีเฮาก็สว่างขึ้น และการเคลื่อนไหวของมือของเขาก็เข้าสู่ความเร็วสูงสุดโดยไม่รู้ตัว ผู้พิพากษาทั้ง7ซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ8เป็นอย่างน้อยตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง ฮัวอีเฮาซึ่งก่อนหน้านี้เคลื่อนไหวช้าเล็กน้อย ได้เริ่มสร้างวงเวทหลักอย่างรวดเร็วราวกับว่าเขาถูกทุบตีจนตายหลังจากช่วงเวลาการตรัสรู้นั้น สิ่งแรกที่เขาใช้คือโลหะหายากพิเศษที่เรียกว่าเพชรและทองคำเนื้อดี เพชรและทองคำเนื้อดีชนิดนี้สกัดจากทองคำเนื้อดี โดยทั่วไปแล้วทองคำเนื้อดี1กิโลกรัมสามารถสกัดทองคำเนื้อดีเพชรได้เพียง30กรัมเท่านั้น เนื่องจากมันหรูหราเกินไปโลหะหายากนี้จึงไม่ค่อยได้ใช้ อย่างไรก็ตามลักษณะของมันก็ค่อนข้างทรงพลังเช่นกัน นอกเหนือจากคุณสมบัติการส่งผ่านพลังวิญญาณที่ยอดเยี่ยมของทองคำเนื้อดีแล้ว ทองคำเนื้อละเอียดแบบเพชรเองด้วยโครงสร้างการหักเถี่ยแน่นหนาภายใน ยังมีคุณสมบัติในการขยายความผันผวนของพลังวิญญาณอีกด้วย ในบรรดาเครื่องมือวิญญาณ มีเครื่องมือวิญญาณพิเศษที่หายากมากที่เรียกว่าเครื่องขยายพลังวิญญาณ แกนการผลิตหลักคือเพชรประเภทนี้และทองคำเนื้อดีจะต้องใช้เพื่อทำให้วงเวทหลักเสร็จสมบูรณ์